เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel วิหกอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงระบบต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ bag นะครับกระเป๋าแบงก์ธนาคาร แล้วก็ trading post นะครับ ระบบการซื้อขายในเกม Guild Wars นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงพื้นฐานของเออระบบพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเล่น ไอ ดี ฟรีนะครับ เวลาเพื่อนๆกด I ขึ้นมาเนี่ย จะเห็นได้ว่าเออมันจะมีนะครับสล็อตไว้ใส่ของนะครับนิดเดียวเองอ่ะอย่างแรกเลยนะครับ การที่เราจะมีเอ่อสล็อตใส่ของเพิ่มเนี่ย เราต้องมาดูตรงนี้ครับ ก็คือเอ่อ bag slot นะครับ ตรงนี้เนี่ยเรานะครับจะสามารถหาไอเทมประเภทเอ่อ bag slot มาใส่นะครับ เพื่อที่จะเปิดช่องให้มันได้ใส่ของเยอะขึ้นได้อ่าประมาณนี้นะครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถมี bag slot เพิ่มขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อนะครับเพื่อนๆใส่เอ่อ backpack นะครับลงไปใน bag slot นั่นเอง ทีนี้เรา backpack พวกนี้นะครับหาจากไหน เดี๋ยวเจมส์จะมาพูดทีหลังนะครับ เอาเป็นว่า bag slot พวกนี้เนี่ยเอ่อเพื่อนๆนะครับต้องหามาใส่ก่อนถึงจะเปิดช่องต่างๆ พวกนี้ได้นั่นเอง เรามาดู option เล็กๆนะครับสำหรับกระเป๋าเนาะอ่ะ option เล็กๆ พวกนี้นะครับก็คือสมมุติว่าถ้าเรากดเนี่ยมันก็จะทำให้หน้าต่างการเก็บของของเราเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยนะครับอ่ะอย่างเช่น ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อเป็นการไฮไลท์นะครับเอ่อเรื่องความ rare ของระบบไอเทมต่างๆอ่ะมาดูที่ไอเทมพวกนี้นะครับ คือมันจะเป็นไอเทม exotic สีส้มเนาะถ้าเรากด hide ไปปุ๊บอ่าเราก็จะไม่เห็นขอบส้มๆนั้นเลย ปกติก็โชว์ไว้ดีกว่านะครับ เผื่อว่าเรา drop อะไรที่ดีๆมาเราจะได้แบบว่าเห็นไฮไลท์ก่อนเนาะ ต่อไปนะครับก็คือ hide new item highlight อันนี้ก็สมมุติว่าเพื่อนๆ drop ไอเทมใหม่มานะครับ ไอเทมนั้นนะครับจะมีไฮไลท์กระพริบกระพริบตรงไอเทมนั้นก่อน เวลาเราเปิดหน้าต่างเก็บของขึ้นมาเนาะ ส่วนต่อไปเลย hide bag นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเวลาเราใส่สล็อตเอ่อ bag slot แบบนี้เนี่ย มันจะดูลำบากแล้วก็ดูแบบแปลกๆ ใช่ไหมครับ อ่า เพื่อนๆก็จะสามารถ hide bag แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ระบบช่องของ bag เนี่ยมันหายไป แล้วมันจะแพ็คสล็อตทั้งหมดครับไว้ด้วยกันเลย การที่เราจะแพ็คเอ่อไอเทมสล็อตไว้ทั้งหมดแบบนี้ครับ มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า bag slot พวกนี้ใช่ไหมครับ พวกเอ่อที่ใส่ของแบบนี้เนี่ย อ่ะ มันมีความสามารถติดตัวของมันมาอยู่ด้วย อ่า ความสามารถยังไงนะครับ ก็คือ อ่า อย่างเช่นของที่เจมใส่อยู่นะครับ มันจะเขียนว่าก็คือพวกอาวุธนะครับที่เป็นเอ่อ uncommon rarity นะครับ จะถูกใส่ในกล่องพวกนี้ก่อน ก่อนที่จะไปใส่ในกล่องอื่น นั่นหมายถึงว่าไอเทมที่เรา drop มานะครับ จะถูกจัดอยู่ในความสามารถของบล็อกก่อน อ่า งงไหม คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ คือเอ่อความสามารถของบล็อกเนี่ย มันจะมีความแตกต่างแล้วก็ลูกเล่นอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ด้วย อ่ะ ต่อไปนะครับ อีกอันนึงก็คือเอ่อ separate share bag นะครับ คือ bag เนี่ยมันจะมี share slot เนาะ share slot คืออะไรนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเพื่อนๆนะครับจะโอนของนะครับจากตัวละครหนึ่งไปอีกตัวละครหนึ่งเพื่อนๆนะครับจะต้องฝากธนาคารไว้เนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็เอาตัวละครอีกตัวหนึ่งหยิบของออกไปจากธนาคารใช่ไหมครับ แต่ share slot เนี่ยมันจะเป็นสล็อตพิเศษนะครับที่ถ้าเราเอาของไปใส่อ่ะสมมติว่านี่เป็น share slot ที่เจมใส่ของไว้แล้วเนาะ เจมดึงมาใช้ อ่ะเจมก็ดึงมาใช้ได้เลย สมมติว่าเจมเอาไปใส่ เอาไอเทมชิ้นนี้นะครับไปใส่ที่ share slot เอ่อตัวละครอื่นของเจมนะครับก็จะสามารถดึงจาก share slot เนี่ยไปใช้ได้เลย อ่าประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือ share slot เพราะฉะนั้น option สุดท้ายนะครับมันก็แค่จะแยก share slot กับสล็อตปกติเนาะ ซึ่งเอ่อปกติไว้ก็กดแยกไว้ดีกว่านะครับ จะได้ดูกันง่ายๆเอ่อส่วน compact นะครับ compact เนี่ยจะเป็นเหมือนก็ตามชื่อเลยนะครับ คือมันเนี่ยจะเอ่อแพ็คนะครับรวมไอเทมที่มันมีชื่อเดียวกัน หรือว่าเอ่อประเภทเดียวกันเนี่ยมาไว้ด้วยกันนะครับอ่ะสมมติว่าเจมจะแยกเป็นแบบครึ่งๆแบบนี้ใช่ไหมครับ พอกด compact ปุ๊บอ่ะมันก็จะรวมมาอยู่ที่เดียวกันอารมณ์ประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้ deposit all material ตรงนี้คืออะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงระบบแบงค์นะครับกันก่อน ก่อนที่จะมาพูดถึงระบบนี้นะครับ ระบบแบงค์ในเกม Guild Wars นะครับ แบ่งออกเป็น สอง ประเภทเนาะ ก็คือแบงค์ปกติ อ่า เวลาเราเข้ามาแบงค์แบบนี้เนี่ย ก็จะเปิดหน้าต่างแบงค์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยแบงค์ปกตินะครับ เราก็แค่ลากไอเทมเข้าไปใส่แบบนี้ใช่ไหมครับ แต่เกม Guild Wars ครับ มีแบงค์อีกแบงค์หนึ่งที่เอาไว้เก็บพวก Material เนาะ จะเรียกว่าเอ่อ Material Storage อันนี้นะครับก็เป็นแบงค์เหมือนกัน และเวลาเรากดใช้ไอคอนนะครับ ในหน้าต่างนี้เนี่ย ของที่อยู่ในเอ่อสล็อตไอเทมนี้นะครับ จะถูก deposit ไปอยู่ในคลัง storage เนาะ อ่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับ ว่าเจมเนี่ยจะดึงของมาไว้แบบนี้นะครับ แบบนี้แบบนี้ สมมติว่าเพื่อนๆนะครับ ไปประจนภัยแล้วก็แบบว่า เออ ของมันเต็มอ่ะ แล้วไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบกลับมาแบงก์บ่อยๆ ใช่ไหมครับ พวก material พวกนี้นะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องกลับมานะครับ ที่แบงก์เพื่อที่จะฝากเก็บมันในคลังนะครับ เพื่อนๆแค่กด deposit ปุ๊บ อ่ะ ของพวกนี้นะครับจะถูกดึงกลับไปไว้ที่คลังโดยอัตโนมัตินะครับ อ่า ประมาณนี้เลย นี่นะครับก็คือความสามารถของระบบ storage ในเกม Guild Wars เนาะ เวลาเพื่อนๆใช้เนี่ย เพื่อนๆก็แค่เอ่อกลับไปนะครับ ดึงของที่อยู่ในแบงก์มาใช้ได้ตามปกติเลยนะครับ มีแบงก์ปกติ แล้วก็ Material Storage เนาะ นอกจากแบงก์นะครับที่ติดกับตัวละครแล้ว แล้วก็ระบบแบงก์แล้วนะครับ ก็จะมี Guild Bank อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราไว้ใช้เป็นเหมือนแบงก์แชร์กับเพื่อนๆในกิลด์เดียวกันนั่นเอง อ่า ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือระบบใส่ของหรือว่าที่เก็บของทั้งหมด น่าจะทั้งหมดเนาะในเกม Guild Wars แล้ว ทีนี้เจมแถมให้อีกนิดนึงแล้วกันครับ คือเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยไปเก็บเลเวลเนาะ แล้วก็ drop ของมาอะไรอย่างเงี้ย ของไหนควรเก็บไว้บ้าง ของไหนควรแบบว่า ทิ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คือในเกม Guild Wars เนี่ยครับ ของหลายๆอย่างนะครับ มันจะไม่ drop ออกมาเป็นแบบตัวไอเทมเลย อ่า บางทีนะครับ มันจะ drop ออกมาเป็นถุง เช่นถุงแบบแบบนี้นะครับ อ่ะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมาลองมากด use อีกทีเพื่อจะดูmaterial ข้างใน อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ของพวกนี้นะครับ จะเก็บไว้ก็ได้ จะกดขายเลยก็ได้นะครับ เอ่อ ขายเนี่ยก็ขายที่ trading post นะครับ เดี๋ยวเจมมาพูดถึงทีหลัง อ่ะ สมมติว่าเจมเนี่ยกดใช้นะครับ อ่ะ ของมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ เอ่อ ถุง อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ถุงนี้ก็เหมือนกัน อ่ะ กดใช้ไปนะครับ อ่ะ ทีนี้มันจะมีแบบพวกไอเทมที่แบบ เฮ้ย กด deposit ไปแล้วมันไม่หายนะครับ คือมันเป็นพวก trophy item หรือว่าเป็น junk item ทั้งหลายนะครับ อ่ะ เหมือนอันนี้ trophy item soulbound นะครับ คือของบางอย่างเนี่ย มันจะถูกว่านับว่าเป็นไอเทมขยะนะครับ เพื่อนๆเนี่ยให้มองหานะครับ เอ็น พี ซี ที่ขายของหรือ merchant เนี่ย เราก็ไปที่ sell ครับ แล้วมันจะกด sell junk อันนี้คือขายไอเทมขยะไป ปึ้ง อ่ะ ของไอเทม junk เนี่ยมันก็จะหายไประดับหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ มันก็ยังเหลือไอเทมที่เรียกว่า salvage item นะครับ salvage อ่านยังไงวะ salvage item อ่ะ พวกไอเทมนี้นะครับ คือไอเทมที่ เราสามารถนำไปย่อยได้ อ่า ย่อยยังไงครับ คือ คือเกม Guild Wars นะครับ ไอเทมหลาย ๆ อย่างเนี่ย เราสามารถกดย่อยเพื่อให้มันกลายเป็น material ได้ เหมือนนี้ครับ มันเป็นพวก salvage item เนี่ย คือมันต้องการการย่อยก่อนเนาะ ถึงจะกลายเป็น material โดยปกติแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นทั่วไปเนาะ อ่า เราจะใช้พวก salvage kit พวกนี้นะครับ อ่า เราก็ซื้อมาเลย อ่า ซื้อมาแบบนี้ ทีนี้เราก็แค่กดใช้ครับ กด use ปึ้ง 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 อ่า เห็นไหมครับว่ามันก็จะกลายเป็น material ทันที แล้วเราก็จะกด deposit ได้ อ่า อะไรประมาณนั้น อ่ะ ทีนี้มันก็จะมีของไอ้พวกนี้อีกก็จะเป็นของที่พวก consume นะครับ เราก็ อืม อ๋อ นี่เป็นตัวไอเทมเลย ตรงนี้เราก็ย่อยได้นะครับ อ๋อ ย่อยไม่ได้ ก็ทิ้งได้แบบนี้ นี่ก็เป็นพวก consume item เป็นไอเทมแปลงร่างนะครับ เป็น มีม เป็นมีม อันนี้ก็เจมก็ไม่ได้ใช้ก็ทิ้งไปนะครับ ทีนี้พวกถุงนะครับ มันก็จะมีอยู่หลายประเภท มันจะมีถุง ที่แบบว่า drop มาเป็นแบบของ Unidentified Gear Common Unidentified Gear Rare Unidentified Gear อะไรแบบนี้ครับ ของพวกนี้เนี่ย มีอยู่สองอย่างคือเรากดย่อยแล้วก็กดขาย หรือกดเปิดแล้วกดขายนะครับอ่ะสมมติว่าเจมนะครับจะลองกดเปิดแล้วก็กดกดย่อยดูนะครับ อ่ะเจมแยกมาห้าอันนะครับ แล้วก็กด use all นะครับ คือของเนี่ยอ่าอันนี้โชคถือว่าโชคดีนะครับ กดห้าอย่างแล้วแบบว่า drop ของ rare มาหนึ่งอย่าง เอ่อ ก็มากดย่อยนะครับ ปึ้ง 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 อ่ะ ทีนี้ ถ้าเราย่อยนะครับ ไอเทมที่เป็นไอเทมสวมใส่หรือว่าเป็น equipment เนี่ย มันจะ drop พวก essence of luck มานะครับ ก็คือไอเทมพวกนี้ ไอเทมพวกนี้คืออะไร มันคือไอเทมเพิ่มค่า status อย่างหนึ่งของเราก็คือ Magic Find นะครับ อ่าถ้าไม่สงสัยว่าค่า Magic Find คืออะไร มันคือนี่ครับ ค่าโชคครับ Magic Find เนาะ อ่ะถ้าเรากดปุ๊บอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะไปเพิ่มค่า Magic Find ตรงนี้นะครับ อันนี้มันไม่เพิ่มเพราะว่าหลอด อี เอ็กซ์ พี ของ Magic Find มันมันไม่เต็มเนาะ อืม เจไม่แน่ใจว่ามันดู เอ๊หลอด อี เอ็กซ์ พี Magic Find ตรงไหน อืม เอาเป็นว่า ไอ้ค่า อี เอ็กซ์ พี Magic Find นะครับ มันจะมีหลอด อี เอ็กซ์ พี อยู่ ซึ่งมันต้องการ อี เอ็กซ์ พี ระดับหนึ่ง หรือว่าต้องใช้ไอเทมนั้นระดับหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะแบบว่าเพิ่มไปสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ข้ามๆไปกับค่าโชคเนี่ย บางทีมีโชคแบบ สามร้อย สี่ร้อย มันก็ไม่ได้มีผลมากครับ ดวงจะตกมันก็คือดวงตกเนาะ อ้อ แล้วไอเทมนี้ครับ เจม drop ได้ไอเทม rare มาใช่ไหม ก็ควรจะใช้พวกที่ย่อยนะครับ ให้ถูกกับระดับของมันด้วย อันนี้เจมก็จะใช้ที่ย่อยสีเหลือง เพื่อที่จะย่อยไอเทมสีเหลืองนะครับ อ่า ประมาณนี้
<laughs> นอกจากนะครับวิธีที่เราเนี่ยจะย่อยเพื่อจัดการไอเทมเนาะใน bag แล้วเนี่ยมันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการขายไปที่ Trading Post เนาะซึ่งเจมส์นะครับจะขอข้ามเอาไว้นะครับไปพูดในคลิปถัดไปก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเราต้องไปพูดถึงระบบในเรื่องของ Trading Post ด้วยฉะนั้นแล้วครับวันนี้เจมส์ก็จะขอหยุดนะครับไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า Part ทู ที่เราจะมาพูดเรื่องระบบ Trading Post แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย